เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่รายการ King Gun ที วี เช่นเคยนะ ตอนนี้เราอยู่เกม Tales Runner นะ เซิร์ฟไทยตอนนี้เราอยู่กับใคร อ่าไม่ตอบกูอีก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีใครตอบกูเลยฮะ
ค่ะ อย่างเช่นเคย
จะเริ่มไหมจะเริ่มไหม
เริ่มดิแกกดยังอ่ะ
กดแล้ว แล้วกดแล้วนะ แล้วกดไหม
เอ้า โอ้ กวนทีน
มันเป็นเกมเกี่ยวกับการวิ่งนะฮะใครไม่รู้ก็ไปฆ่าตัวตายซะนะฮะ
รันแลนรัน
วิธีการลงนี่ก็กด control นะฮะ ทำไมลงเร็วกูวะ
มันอาจจะกดชิปก็ได้นะแก
อุ้ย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 ตก
เราจะมางมไปด้วยกัน
เฮ้ยวิ่งเร็วจังวะ
โอ้เหนื่อย
โอ้ยตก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 
เหนื่อย
อย่าบอกว่าเกมนี้ผมนี้เล่นมาจนเซียนแล้วฮะ
ก็ สบายใจไม่เสียเลย
บอกเลย
เถอะน่ารัก
คนเซียนเขาเล่นอย่างนี้คนเซียนเล่นอย่างนี้ เฮ้ยกูตกอะ โอป้าโอป้า
โอ้ย
บอกเลยคนเซียนเขาเล่นอย่างนี้ฮะ ถ้าไม่เซียนจริงคุณเล่นไม่ได้นะฮะ เฮ้ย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 ตกตกตก เอาละฮะ มาถึงแล้ว จังหวะนี้ฮะ รอบที่สองแล้ว
อ้าย
บอกเลยด่านนี้
เกลียดจังเลย
ด่านนี้ฝึกฝนมานานสามปีฮะ
มันถึงที่ไหนวะ
ผมเล่นเมื่อวานนะ กูพูดอะไรกูพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เราจะรอจิ๊กซอว์ใหญ่มานะเอาไปก่อนกูแล้ว
นอนแย่งไปก่อน
ทำไม ทำไมโหดร้ายอย่างนี้
โอ้ไม่รู้สิ
อ่ะตอนนี้อันติมา กดแล้วนะเฮ้ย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 เอากูกลับไปที่เดิมนะบัดนาว เฮ้ยไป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 
แกก็ไหวพริบดีเว้ย แบบคุยกันคนละเรื่องเลยอะ
ใช่
โอ้ย ตกอะ
เฮ้ยตกอีกแล้ว ซอมบี้คืนชีพ
โอ้ย
นี่คือคำของหนูลาบนะ เฮ้ยนี่ รอบสุดท้าย
นี่เพิ่งรอบสุดท้ายเองเหรอ โอ้เสียงจะบาดแก้วหูมากอะ
อย่าวะ อันนี้มันยิ่งกว่าตอน ที่กูแม่งเล่นเก้าหินกับมือ เฮ้ยตกอีกแล้ว ขอว่าซอมบี้คืนชีพครับ ผมจะแพ้จริงหรือนี่ เฮ้ย เฮ้ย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 
สามปีคนที่ฝึกมาสามปีสู้คนที่ฝึกมาแค่วันเดียวไม่ได้หรอกนะจ๊ะบอกเลยจิ๊บจิ๊บ
แพ้เหรอ เย้ลอยบนฟ้า
เสียเที่ยวอ่ะเสียเที่ยวอ่ะ
ไม่เสียเที่ยว บอกเลยฮะ ตึบ อย่างน้อยเราก็ได้การนะฮะ
เอาที่สบายใจ
ซึ่งการนี้เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ กดยาง แล้วกดแล้วเนี่ย กดดิ
อ้าว
กดดิ
แป๊บนึงนะจ๊ะขอเปลี่ยนก่อน กดดิ
กดดิ
มันก็กดตีไม่กดแล้วจะจะเล่นยังไงล่ะ
กดแล้ว นี่กดแล้ว
โอ้
ไปฮะ ไปเราต้อง control ในการ แลนเดิลแลนเดิลเอาใครส่งอะไรมา ไม่ต้องสนใจมันนะ ส่งอะไรมาผมไม่รู้เรื่อง จะให้ไปดูกู
งงดีงงดี
ไม่งงฮะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกฮะ ถ้ามี Google Translate นี่กูตึ๊บไปนานแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงอะ
ตอนนี้คุณมาก็จะต้องแพ้อีกครั้งหนึ่ง
เกลียด เกลียดมากนะด่านนี้
คุณมาก็จะต้องแพ้ให้กับหนูโนอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบโดดเกือบโดดไปแล้ว รอบที่สอง มันกี่ทางกี่เมตรนะ
มาห้าร้อยเมตร
อ้าว อันนี้ผมว่าแปดร้อยเมตรแล้วนะ
ก็ห้าร้อยเมตรอ่ะ
ไม่รู้สิ
โอ๊ย
เอา ถ้าเล่น พี บี ผมจะชำนาญอยู่นะ
เล่นปะล่ะ
<laughs> ไม่กลัวเหรอฮะ
ใครกลัวกัน
ใครเล่น พี บี ผมนี่จะเสียวๆนิดนึงเนี่ย
หนูโล เก่งทุกเกม หนูฟาง
ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดิ ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดิ
มาดิมาดิ ไปชวนเชิญเชิญหนูฟางมาเล่นด้วย
เฮ้ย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 
เออคิดว่าไอ้ฟุกอะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ฟุกยังไงฟุกอยู่ไหนฮะ
เปล่าคือตอนแรกเราคิดว่าฟุกทักเรามาไงจริงๆแล้วเป็นไอ้ฟางฟุกงงเลยอะอ้าวถึงเป็นแทนแล้วเหรอจ้า
ทำไมไม่รอเลยฮะ
อ้าวก็แกไม่ได้บอกให้รอข้างหลังก็บอกให้รอดิ เดี๋ยวเราให้จ้ะ
กดได้กูผิด
บ้านไหน
โอเคฮะเราแพ้แล้ว ใครส่งอะไรมา
ไม่ไปเล่นอีกไหม
อะไร พี บี เหรอ
เออ
ได้เล่น พี บี ก็ได้มา
ลองมาพอ โอ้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 หยุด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  โอ้หู ใช่ อืมเดี๋ยวพี่ต้องแวะไปเซ็นทรัลด้วยตู้บอกตู้บอก
กูปิดไม่ทัน
โอ้ยต้องปิดได้ไหม พี่ปุ๊บ
ต้องปิดไมค์ ไอ้ฟุกหยุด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 กูกู cast เกมอยู่
<laughs>
เฮียสร้างความรำคาญที่หายเลยช่องกูจะโดนปิดไหมนี่ มึงรู้นะลิขสิทธิ์ถ้ามานะกูโทษมึงคนเดียวนะ
เอามึงก็ว่าเอามึงก็ลดเสียงลงถึงเสียงดิ
ไม่ขี้เกียจขี้เกียจตัดต่อ
มันไม่เจ็บที่สุดในปัตตภี
มาตาผี
อ๋อด่านนี้แหละ
อันน้องฟุกไม่มาเล่นด้วยเหรอจ๊ะ
หนูฟุกหมดเวลาแล้วจ้ะ
อ๋อ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยด่านนี้ เอาชิบหายแล้วไงด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วย
เคยดิเราก็เคยชวนแกเล่นไม่ใช่หรอหรือเล่นกับฟุกนะ ไม่รู้สิ
เล่นกับไอ้ฟุกอะแกเล่นกับฟุกอะ
ไม่หรอเราไม่เคยเล่นกับฟุกสองคนเลยนะถ้าไม่มีแก
ไปฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเงียบ
เฮ้ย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 ไอ้ไอ้ แล้วกูจะถึงสักทีไหมนี่ ถึงให้หน่อยครับถึงให้หน่อยครับโอ้ย นี่ถึงแล้ว โอ้ย กูจะโดดขึ้นได้ไหมนี่ ใครก็ได้ help me พีท
กระโดดง่ายจะตาย
ไม่ง่ายเลย
<laughs> กับน้องกันคงไม่ง่าย สรุปมันมีชื่อไหนบ้างกันแน่วะเนี่ย หลายชื่อเหลือเกิน
ชื่อว่าน้องกันน่ารักอะ กูโคตรเกลียดเลย เฮ้ยฟุก help me พีท
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นให้
พีบีอยากเล่นพีบีอยากเล่นพีบี
หมดหมดเวลาแล้วฟุก
เอาไปเล่นใหม่ก็ได้ดิ
ไปดิมาดิมาดิ come on
ปิดร้านเขาปิดร้านแล้วเขาปิดร้านแล้ว
ทำไมปิดปิดทำไม
ผมไม่อยู่ครับ
ไม่มีใครอยู่เหรอ มึงกากมึงกากแล้วตรงนี้โดดยังไงดิ
ก็กระโดดง่ายจะตาย
อาทิตย์ไม่รับอาทิตย์ไม่รับมาอาทิตย์ไม่รับครับ
อาทิตย์ก็ได้
มีแชทเทลพรุ่งนี้แชทพีบี
แค่เก็บ
เรื่องมาแค่พีบีดี
แค่ตรงนี้ก็ได้นะ แต่แต่ตอนนี้
ไม่ไม่วันอาทิตย์ดีกว่า
กูต้องให้กูกระโดดข้ามไอ้นี่เสร็จก่อน
มาร์ค
กูโดดไปไหนไม่ได้
ที่เมื่อที่เมื่อเช้าเนี่ย มาร์ค
อะไร
ที่เมื่อเช้ากำลังตัด ตัดอยู่
อะไรใครใครกินใครกินขนมปังใบเตยนะ
<laughs>
อะไรวะไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ขนมปังบวกวาซาบิ
อันนี้เข้าใจไอ้
อยากกินปะล่ะอยากกินปะล่ะเดี๋ยวทำให้เอาปะล่ะ
อ๋อ พรก็เอา
ฟุกกูโดดไม่ได้
เอ้ยยังมายังไม่ยังไม่ถึงจากตรงนั้นอีกเหรอ
อ่อนแอแพ้ไปครับอ่อนแอก็แพ้ไปครับอ่อนแอแพ้ไปครับ
อ้าว
ยังยังไม่มาถึงตรงนี้อีกเหรอ
ไม่ไม่ ไม่
ทำไมแกเป็นคนที่โอ้โห
กูตกลงน้ำอีกแล้วฟุก
บอบบางมาก
กูตกลงน้ำอีกแล้ว
เดี๋ยวไปหยิบน้ำมากินก่อนดีกว่า
โอ้ย เตียวบอกไว้เลยไม่มีใครชนะ
กูเล่นเทลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่พีบีนี่มาเลย
มาปะล่ะ
เอาไปละ
ว่าพี่พี่ร้องไอ้สนหน้าสนหน้าสนหน้าสน
เมื่อกี้อะมึงเล่นสไนเฉยฟุก กูไม่ชอบสไนกูกากด้วยสไนอะไรมึงสามวันกูยังไม่เปิดเลย
<laughs> มึงมึงใช้ดิ
ไม่ขี้เกียจกูจะดองปืนไว้
ไปหยิบน้ำก่อนดีกว่า
อะไรนี่ยังกับกูได้ซอฟต์เวย์
ลุงดูทางไว้ไหม ลุงยังไป
ล้อเข้า
แล้วดูหนู
โอ้ what the fuck
อะไรนี่ข้ามไปเลยได้ปะกูอยู่ตรงนี้อยู่คนตัวนี้อะ ทำไมโล้ยปล่อยให้เราโดดเดี่ยวเดียวดายขนาดนี้ กูอยากไปฟ้ากูอยากได้ขึ้นไปได้
ความใจที่เปิดตาเนี่ย
หลับก็ได้เปิดไม่ถึงเลยมันอยู่ต้นทางอยู่เลย
เย่ขึ้นไปแล้วแล้วกูก็ตกไปอีกแล้วอ่ะ
เพื่อความใจที่เปิดตา
โอ้
อืม
เข้าเข้าเข้าเลยฮะเข้าเลยฮะ ไปเลยไม่ต้องรอเราเข้าฉันชัยไปเลย
เราไม่ได้รอเราไปหยิบน้ำมาเมื่อกี้
ล่ะ
อืม ไปหยิบน้ำมา
ล่ะ อ๋อเอากูตกอีกแล้วตกอีกแล้วกูตกแล้ว
โอ๊ย เมื่อกี้ไปหยิบน้ำมา ถ้าไม่ใช่เลยนะ
เข้าอะไร มันบอกให้กดจำจำ
ทำไมแกถึงเล่นด่านนี้ไม่ผ่านสักที
ไม่เคยเล่น
เหรอ
เอา ว่ายน้ำกลับเส้นชัย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาอีกไหมมาเอาอีกไหม
เอาเพนบีอีกก็ได้มา ก็ได้ก็ได้หมดนะ
คุณจะได้อะไรกันแน่น่ะ
เล่นอะไรก็ได้ เออกูลืมอ่ะด่านนี้ชอบไปมอสดีกว่า ฟุก
เออ อะไรวะ
I want to kill you
มาทำไมเงินกับ อี เอฟ พี แกมาหากันวะ
ฮะ ไม่มีเงินเช่า ฟุกมึงเล่นเป็นกูก็เล่นได้
จัดไปครับ
มาฮะ เล่นเกมไหนดีฮะ
แล้วเดี๋ยวมาเอากีตาร์ไหมล่ะ
ไม่ ฟุก ฟุกครับ
เออ
ฟุกครับกูรำคาญครับ
เออ เออ
กูรำคาญ ชิจ้า
เหมือนมีตัวป่วนอยู่
ฟุกเล่นเป็นคนเดียวกูก็เล่นได้นะ คุณผู้ชมครับถ้ารำคาญก็ อุดหูไว้นะ อุ้ยไปไป
คอมเมนต์มาได้เลย <laughs> โอ้ นี่ใส่เสียวอ่ะ เจ็บหัวเราอ่ะ
โอ้ย โอเคค่ะ I'm sorry เนี่ยเกลียดตรงมันโดดสองสเต็ปไม่ได้อะ
เดี๋ยวตัวก่อน
โอ้ยตก
โอ๊ย
ฟุกมึงทำให้กูเสียสมาธิมากเลยนะตอนนี้ อะไรทำไมมีปลาหมึก โอ้ยตก อีกแล้ว
อะไรหรอ
เราจะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ฟางเผื่อพี่ด้วยพี่เผื่อพี่จะเติม
ฟุกยืมเงินหน่อยสองร้อย โลยืมเงินหน่อยสองร้อย
มันไม่มีโปรโมชั่น
ใครก็ได้เกียร์สองร้อย
เอาไปดิ เอาไปดิมาดิเดี๋ยวโอนให้
ต้องคืนไหม
ต้องคืนดิก็ใช้คำว่ายืมอ่ะ
ขอเงินหน่อยสองร้อย
เจ็บอีเพลงนี้มาก ไอ้เจ็บ
เว้ยเย่ เฮ้ยมึงอย่าเด่นในช่องน้องกูเว้ย อย่าเด่นในแนวกูเว้ย
ที่ความเขียนเพลงแหละจริงๆเลยเว้ย
กราบประทานโทษนะฮะ กราบประทานโทษนะฮะ มึงอย่าเล่นอีกเลยได้ไหม มึงมีหูฟังไหมฮะ มีหูฟังไหมฮะ
โอ้ยแสบแก้วหูอ่ะ
อย่าให้กูเล่นบ้างนะ ลำโพงวิ่งแตกอยู่นะ ลำโพงวิ่งแตกอยู่นะฟุก
โอ้ ได้เลย
I am a เข้าแล้ว เย่
เก่งค่ะเก่งเก่งจังเลย
เย่
ฟังเล่นเปล่าเล่นเล่นแข่งกัน
เล่นอะไร
มาเลยเรามามา
อ่ะกูเล่นมั่วละ เล่นเกมอะไรฮะ
อืม พี่จ๋าลืมไปแล้ว
มันหลัง
เปลี่ยนด่านนะจ๊ะ
จ้ะเปลี่ยนด่านเจ้ะ
มองเรื่องมันเก่า
เพราะลงทำให้นึกถึงตอนแรกหนูก็นั่งเล่นปกติ
มองไม่สวยมันขึ้นมาแขน
ต้องจับด้วยอ่ะ
แล้วก็มือ นี่นะลุงเจอมันขึ้นเนี่ย
เอาละ เข้าสู่โหมดจริงจัง
จะสิวค่ะไม่มีผื่นหน้า
เข้าสู่โหมดจริงจังซะที่ไหน ไปฮะ บอกแล้วคนไม่ชำนาญจริงโดดไม่ได้นะ
อันนี้ทำนานใช่ไหมคะ เอ้ยทำไมด่านนี้มาคุ้นๆเหมือนโดดไปแล้วอะแก
โอ้ ไม่ไม่ได้โดดไม่ได้โดด
อ้าวยังไม่ได้เล่นไปเลยเหรอ
ใช่รอกูด้วย
อ๋อมาคนละด่านกันนี่หว่าเนาะ
นะ
โอ๊ย
นะ เฮ้ยตกตกตก
ทำไมต้องทำเสียงอ้าว
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
เราเปล่าทำนะ
มาดิกินข้าวหรือยังล่ะมาดิ
กินข้าวยังฮะ
ข้าวแล้วก็มา
คุณผู้ชมอยากกินวาซาบิไหม
ไม่อยากกินอ่ะกินแล้วมันเสียอ้าวสมองว่ะ
เรากินแล้วนะเมื่อเช้าฮะ
อ๋อเล่นอยู่ไม่มีแล้วค่ะโอ้ย
ไม่ตกอีกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอรอรอ
แต่ไม่มีที่เล่นอยู่ โอ้ยออกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 เย้เสียบเสร็จสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ ไป แอมมากดแล้วเฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยกูจำได้จำได้จำ
โอ้ย บูบูโอ้ย
ทำไมหนูโรเล่นกากจังเลยฮะ
ดูถ้าบอกคนอื่นเล่นจากช่วยดูสถานะตอนที่ตัวเองอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
กูทำไม่ได้ เฮ้ยอย่าแจ๊กดิ
ช่วยดูจุดจุดที่ตัวเองกระโดดอยู่ตอนนั้นด้วย
เย้ ผมบอกแล้ว professional ผม professional
แต่ไม่มอง อืม
เฮ้ยตกอีกแล้ว บอกแล้ว professional เฮ้ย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  โอเค นี่ เราจดจำด่านนี้ไว้
จำไว้ว่าไม่เคยผ่านเลย
ว่า ถ้ากูเป็น จี เอ็ม กูจะมาพังด่านนี้ เฮ้ยตกตกตกเออไม่ตกคนเก่งแบบนี้
อีกกี่รอบเนี่ยกว่าจะโอ้ยจบ
กดแล้วนะ กูไปแล้ว
กดกดเลยกดเลย
อ่า เฮ้ยจุดจุดไปแล้วไปแล้วไปโอ๊ยตกอีกแล้ว ไอ้ตกอีกแล้ว
โอ้ ย
ทำเสียงเล็กเสียงน้อยทำไมฮะ มันไม่แมน
อ๋อ
รู้จักว่ามันไม่แมน
แบบ
รู้จักปาทำเสียงเล็กเสียงน้อยทำไม เอ้ยกูตกอีกแล้ว ไอ้ยตกอีกแล้ว
ไม่หรอกเราเก่งกันแล้วต่อให้ทำอะไรเราก็ทันจ้ะ
เฮ้ยกระโดดกระโดดดิ เฮ้ย
แล้วก็ชนะบอกเลยเอ้า
ไม่ชนะ ไม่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 
เอาแกจะไม่ให้เราชนะเหรอ
ไม่ให้ชนะ
ได้
เราจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนให้เดี๋ยวอ่อนให้
เหรอ
เดี๋ยวอ่อนให้เดี๋ยวทำตัวกากให้ก็ได้อะ
ถึงกับลดขั้น
เขาบอกว่าเดี๋ยวอ่อนให้คอมคอมคอมดูคอมดูค้างเลย คอมเหมือนมึง จงใจให้เป็นแพ้อะ
นี่แหละ ถ้าเล่นเกมออนออฟไลน์นะ ใครใครก็ได้ มาเลย เฮ้ย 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 โอเคฮะเฮ้ย
อืม
ไปแล้ว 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 เฮ้ย
เอ้ยเอออ้าว
เราอาศัยความไกลนะ โอ้ย กูตกอีกแล้ว
โอ้ยตกอีกแล้ว
ฟนาวฟนาวอะไร
เข้าเลยนะ
เฮ้ย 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 ได้ ได้ ทำไมไม่ได้กูวะ
เข้าเลยนะ
แอแฮมด้วย เก้าแปดเจ็ด กดก่อนตายเอ้ย
เออ ยังไงเบลล่าก็ชนะเสมอค่ะ
เอาเลยครับผม
คือแบบด่านไหนก็ถนัดนะนะเอาด่านที่แกถนัดก็ได้ด่านไหน ฟ้ามาเลยนะ ฟังตามมาเร็วเถอะแล้ว
ทำไมกูรู้สึกโกรธแค้นมาก
อ๋อเหรอ ตอบเพราะอะไรจ๊ะ แต่ให้น้องเล่นด้วย
ทำไมรู้สึกงอนมากเลย
โอเอไม่งอนนะเด็กดีโอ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  งอ ตามงอแบบ
ใครตามมา โอ้โห
น้องจ้ะ
เก่งจัง
น้องเราเลยนะเก่ง อย่าอย่าอย่า
นี่จะลบหน้า
เนาะ
นี่จะลบหน้าเลยใช่ไหมนี่ เฮ้ย
ไปกดเลย
อย่าลืมสิกูแคสเกมอยู่นะเว้ย
เดี๋ยวก็รู้ท่าเล่นนะเจ๊ ได้
มันเขียน
เอาละฮะ
ที่มันเก่งอะรู้ป่ะเพราะอะไร
คุณใช้ยา
มันเติม
ว่า ไม่มีอะไรที่พ้น ไปดิ ไปดิ ใครก็ได้
แต่ว่าเราไม่เคยเติมเลยนะไอดีเนี้ยแต่ไอดีเก่าเติมไปสองร้อย
เราไม่เคยเติมเกมสักเกมเลย
เราก็ไม่เคยเติมเกมสักเกม
เราเคยเติมซื้อเกม
ยกเว้นเกมเนี้ยไอดีเก่าสองร้อย
อ่านวิ่ง
หรือฮิดเด้นลับ แล้วไอดีเก่าเราก็หายไป ช่างมันเราไม่แคร์อะไรก็หนึ่ง
ทำไม ทำไมผมกากจังฮะ เล่นเกมนี้รู้แล้วผมกากมาก
แต่ไม่ดูเราเลยยังไม่ผ่านเลยชิบหาย
แบบว่ากูกะกูสู้ผู้หญิงไม่ได้สักตา
เออเออเงยโตอีกแล้ว
รู้สึก รู้สึกแบบน้อยใจตัวเองอะ
โอ้เป็นน้อยใจโอเออ้าว อุ้ยผ่านตรงเมื่อกี้ได้แล้วว่าดีใจจุงเบยอีก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
รำคาญเขานะเขากรี๊ดตลอดเกม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยทำไมต้องมีไฟฟ้า รู้จักป่ะฟ้าแฟนเก่ากูรู้จักป่ะ โอ้ย
แน่แน่อ้อฟ้าแฟนเก่าจะจำไว้ฟ้าแฟนเก่ามา
เฮ้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก กดแล้วนะแฮ่
พอดีกดแล้วแล้วก็แซงหน้าแกไปแล้วอะ
อ่าเฮ้ยรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ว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 
มันจะวิ่งไปไหน
โอ๊ยทำไมเข้าเร็วจังอะป้องไม่เลย
เฮ้ย
วิ่งไปไหน
เฮ้ยตกอีกแล้ว
ว่าง บางทีรอพี่บ้างก็ได้นะ ตาต่อไปรอด้วย ไม่งั้นพี่งอนแกแน่
แพ้อีกแล้ว
ไม่รู้ดิ
แพ้แล้วก็แพ้แล้วก็แพ้แล้วก็แพ้
ก็เริ่มเดินกันเขาไม่วิ่ง
เออใช่ด่านเนี่ยเขาเดินกันเว้ยเขาไม่รีบวิ่งเหมือนแกหรอกอีฟ้า ด่านนี้เขาเน้นเดิน เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
ไอ้
อีฟ้างกูบอกให้เปลี่ยนด่าน จะไม่เชื่อฟังพี่เลยใช่ไหมครับ
ถ้าตานี้จบนี้เราจะหยุดความกากของเราเพียงนี้เท่านี้ นะจ๊ะ
ใช่หรอใช่หรอ
แล้วเราจะไปแคสพีบีต่อ
โอ้โห จิ๊กซอว์ ให้พ่อรมท่านเล่นเถอะ
หนูหนู พี่เกลียดจิ๊กซอว์มาก
เอ้ยอย่าอย่าเล่นจิ๊กซอว์แก
เสียงคนอะไรมองมันหูแตกเลย
จะเล่นด่านไหนเนี่ย ว่างอย่าเล่นจิ๊กซอว์อย่าเล่นจิ๊กซอว์เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ้าว
ออกเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะให้หัวพี่ ไอ้ให้หัวเรา เอาไม่รู้จะเล่นด่านอะไรไง
สุดท้าย กูก็กาก ไอ้ไอ้บ้าแต่กีฬา
<laughs>
ถ้าจบตอนนี้นะกูจะหยุดโชว์ความกากกูนะ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องมาร์คชนะบ้างก็ได้อะ
เราจะหยุดโชว์ความกากเราแค่เพียงเท่านี้นะ
ให้ให้น้องมาร์คชนะบ้างก็ได้นะ จะแต่งตัวอีกนานไหมฟ้าง ถ้าฟ้างไม่จริงแต่งตัวพี่จะไล่ออกเธอออกนะ เฮ้ยสามเฮ้ยสองเฮ้ย หนึ่งเออ อ๋อเหรอ เอ้ยทำไมพี่ไม่เอาเบลล่ามาวะทำไม
ไปไปไป มันว่ายับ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 นะแล้วก็โอ๊ยได้แหก
แม่เบากว่าคุณเบลล่า <laughs> ทำไมลูกไม่กดแต้มล่ะครับโอ้ย อืม
ขี้เกียจครับแม่
อืม เหรอครับผิดลูก
แม่มากดแทนผมป่ะครับ แม่มากดแทนผมป่ะล่ะครับ
อืม มาดิมาดิมาเดี๋ยวไม่กดให้
มามาบ้านมาบ้านผมสิฮะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเลยเว้ยบ้าแล้ว โอ๊ยตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามาอย่ามาสิหนู
อ้าวโดนน้องชนเป็นปลาปลาปลาแบะแบะปลาแบะแบะปลาว่าไหนน้องแบะแบะวะ อ้าวอ้าว
วิ่ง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  เอาระเบิดมาทางนี้แล้วเหรอ
เกลียดแบบนี้อ่ะ เลือกเองเกลียดเองอ่ะ เอ้ยฟางให้คุณคิงชนะว่าง <laughs> เดี๋ยวไม่สมชื่อ
เฮ้ยเราชิงกันเราเล่นเปลี่ยนปืนเป็นอย่างเดียวนะ
หรอหรอ
เอาเอาจริงๆเป็น
ใช่หรองั้นพีบีปะล่ะปะล่ะ
บัลล่ะ นี่ผมนี่ก็อาจจะเสียว
จะให้ จะให้เห็นแพ้นะจ๊ะ
อยากเสียวปะล่ะเสียวหลังไหม
ต่อไปเล่นพีบีนะจ๊ะน้องฟาง
เฮ้ยไอ้
กดแล้วนะ
ขอเปิด มันกดว่ายับยับยับเอ้ยเย้กดซับแทนเว้ย ทำไมแลดูเราเหมือนเราขี้โกงจังเลย
โอนยังไงหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกชนะแกชนะ ไอ้ฟางกำลังมึนอยู่ไอ้ฟางกดแล้ว เดี๋ยวมันแซงแน่ไอ้ฟางกดแล้วตอนเนี้ย
บ้าแล้ว หนูกด
อ๋อคุณคิงทำที่หนึ่งครับจังหวะนี้
อย่ากดพี่เลยนะน้อง
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ฟางมันมันตัวมันโกรธมันไม่ได้โกรธจริง
อย่ากดพี่สิ
ๆมันอันติ
ยันติไล่ตามพี่เลย
เออเออ
โอ้ย
เอ้ยอีจระเข้บ้าตัวเกลียดเองอ่ะเกลียดไม่กระทั่งในเกมอ่ะอือฮะ
โอ้ยมึน โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงฮะ
ข้างหน้าแก โอ้ยมึน
อ้าวจระเข้อ้าวมาเป็นดงสิฮะ รอเลยอ่ะ โอ้ยมึน จะตัดหน้าผมทำไมฮะ
อ้าวข้างหน้าเราไม่ใช่คุณคิงนี่หว่าข้างหน้าเรามันน้องเรานี่หว่า มันกูชนไปนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยจระเข้เยอะๆหมดเลยอ้า
เฮ้ยเหลือชื่อกูบ้างเฮ้ย
โอ้ยคุณคิงกันแพ้น้องอีกแล้วเหรอ
ไม่
เราจะอยู่อันดับที่สามให้เพื่อให้คุณคิงกัน เปล่าหรอกกูอยากแหยงจระเข้ ไม่อยากไปไหน จระเข้ทั้งหมดเลย จระเข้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 
เอาเฮ้ยเน็ตกระตุกตอนนี้ตุกอะไรตอนนี้
โอ้ยแพ้เหงือกโอ้ยตัวขอบสระพอดีเลย นิสัยไม่ดี ฟางฟาง หันมานี่ <laughs> มึงต้องได้รับสิ่งนี้ไว้ฟาง
เฮ้ยจะตบน้องแหละ
โชว์นิ้วกลางใส่
ทำไมเหมือนกูแจกอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
โอเคฮะหยุดโชว์ความกากไว้ที่ยังเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง
หายใจทันไหมอ่ะ
จีจี Ri Sang นะ ไม่ฮะเกือบเกือบตายเมื่อกี้
<laughs>